สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Scene Thailand ช่องที่พาคุณอัปเดตข่าวรถใหม่รถกระบะรถอเนกประสงค์และเทรนด์ยานยนต์ที่น่าจับตามองจากทั่วโลก ใครที่เป็นแฟนรถกระบะหรือกำลังเลงหารถใช้งานจริงแข็งแรงทนทานและคุ้มค่าอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปพูดถึงหนึ่งในรถกระบะที่คนไทยคุ้นเคยและเชื่อใจมาอย่างยาวนาน นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max รุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังรอคอยว่า Isuzu จะยกระดับมันไปได้ไกลแค่ไหน Isuzu D-Max ถือเป็นรถกระบะที่มีภาพลักษณ์เรื่องความอึด ทนประหยัดและดูแลรักษาง่ายและสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นการปรับโฉมและอัปเกรดเทคโนโลยีให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ทั้งกลุ่มผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ และผู้ใช้ทั่วไปที่มองหารถกระบะสำหรับชีวิตประจำวัน ดีไซน์ภายนอกของ D-Max สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งแบบ Isuzu เอาไว้แต่ปรับรายละเอียดให้ดูทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมขึ้นกระจังหน้าปรับลวดลายให้ดูบึกบึน กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้รับกับเส้นสายตัวรถมากขึ้น โดยรวมแล้วว่าจะยังคงความดุดันแต่ดูสปอร์ตและทันสมัยกว่าเดิม เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและออกต่างจังหวัด ด้านขนาดตัวถัง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก น่าจะยังคงโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงไว้เหมือนเดิม แต่มีการปรับจูนช่วงล่างให้รองรับการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งการบรรทุกหนักการลากจูงและการขับขี่ทางไกลช่วงล่างอาจเน้นความนุ่มสบายมากขึ้นในรุ่นใช้งานทั่วไป ขณะที่รุ่นยกสูงหรือรุ่นขับสี่จะยังคงความลุยและความทนทานเป็นหลัก ในเรื่องขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลยังคงเป็นหัวใจหลักของ D-Max โดยคาดว่าจะมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร และ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดขึ้น พร้อมเพิ่มความประหยัดและแรงบิดที่ดีขึ้นสำหรับการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเห็นเทคโนโลยี Mild Hybrid เข้ามาช่วยเสริมการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อลดอัตราสิ้นเปลืองและการปล่อยไอเสีย เกียร์อัตโนมัติจะถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มขึ้น ขับสบายมากขึ้นโดยเฉพาะในการใช้งานในเมือง ภายในห้องโดยสารของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะได้รับการอัปเกรดอย่างชัดเจน เน้นความสะดวกสบายและความทันสมัยมากขึ้น วัสดุภายในดูดีขึ้นการจัดวางอุปกรณ์ใช้งานง่ายหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ที่ชัดเจน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องเก็บของหลากหลายตำแหน่ง เหมาะทั้งการใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ ด้านความปลอดภัยถือเป็นอีกจุดที่ Isuzu ให้ความสำคัญมากขึ้นในยุคนี้ D-Max สองพันยี่สิบหก น่าจะมาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นพื้นฐานและขั้นสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล สำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ของ Isuzu คาดว่าจะได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานง่ายและทนทานมากขึ้น เหมาะกับทั้งงานหนักเส้นทางธุรกันดารและการใช้งานในภาคเกษตรหรือก่อสร้าง ซึ่งยังคงเป็นจุดแข็งหลักของ D-Max มาโดยตลอด ในด้านราคา Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก น่าจะยังคงจุดเด่นเรื่องความคุ้มค่า มีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่รุ่นใช้งานพื้นฐานไปจนถึงรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยอุปกรณ์และเทคโนโลยี เพื่อให้ครอบคลุมความต้องการของผู้ใช้ทุกกลุ่ม และนี่คือภาพรวมของ สองพันยี่สิบหก Isuzu D-Max รถกระบะที่ยังคงยืนหยัดในเรื่องความทนทาน ความประหยัดและความคุ้มค่าพร้อมปรับตัวให้ทันสมัยมากขึ้นในยุคใหม่ คุณคิดว่า D-Max รุ่นใหม่ควรเพิ่มอะไรเข้ามาอีกบ้าง คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Car Scene Thailand เพื่อไม่พลาดข่าวรถใหม่ที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วเจอกันคลิปหน้า